ปกติคนไทยจะนิยมทานทุเรียนสดจะไม่ค่อยได้ทานทุเรียนแช่แข็งเพราะคิดว่าทุเรียนแช่แข็งไม่อร่อยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะทุเรียนแช่แข็งอร่อยมาก
ครับ กินแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เหมือนไอติมเลยอะ
ใช่ค่ะแล้วมันอร่อยค่ะมัน smooth จริงนะคะ
นี่เกิดมาไม่เคยกินเลยอะ
มันอร่อยค่ะแล้วกลิ่นเขาจะไม่แรงค่ะ
มันเป็น มันกลิ่นมันไม่แรงมันหอม
แล้วเราเป็นโรงงานเดียวในประเทศไทยที่-60 องศา
แล้วถ้าอยากกินทำไงอะ
<laughs> เราส่งออกหมดเราไม่ค่อยได้ขายเมืองไทยเพราะว่าทุกคนจะรู้อยู่แล้วเวลาส่งห้างเครดิต60
ครับ
วันแต่เราทำส่งออกเราได้เงินสดนะ
หน้าตาเขาเหมือนทุเรียนปกตินะฮะ
ใช่ค่ะเหมือนปกติค่ะแต่ความอร่อยไม่ปกติค่ะ
อ๋อ อ๋อ
<laughs> อยากให้เกษตรกรไทยรวยเหมือนเกษตรกรญี่ปุ่นเกาหลีอเมริกา
ครับ อ๋อ ป๊อกป๊อกป๊อกนี่ขอต้อนรับเข้าสู่ KongStory ครับผมก้องครับ
สายไหมค่ะ
ใครที่ชอบทานทุเรียนวันนี้พลาดไม่ได้นะครับเราจะพาเพื่อนๆมาที่โรงงานทุเรียนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยฮะเขาว่ากันว่ามีทุเรียนเข้าออกวันละเป็นแสนแสนลูกนะฮะแต่วันนี้ฮะจะพามารู้จักทุเรียนอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆหลายคนอาจยังไม่เคยได้ชิมครับนั่นคือทุเรียนแช่แข็งที่อุณหภูมิ-60 องศาหรือเขาเรียกว่า
บาสโฟเซน
เขาบอกนะฮะเนื้อข้างในจะละเอียดจะหอมจะเนียนมากๆแต่ไม่รู้ว่าจะอร่อยแบบไหนและหาทานได้ที่ใดเดี๋ยววันนี้ไปคุยกับเจ้าของโรงงานกันครับไปครับหนักมากเลย แน่ๆคุณแม่น้องสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณก้องค่ะเชิญ
เอาขนุนมาฝากครับ
ไม่ใช่ขนุนแล้วค่ะทุเรียนค่ะแต่ลูกใหญ่ๆมากเลย
วางเลยครับโอ้ยอย่างนี้กี่โลครับ
อันนี้ลูกนี้ประมาณ7 โลกว่า8 โลค่ะ
น้องสายไหมครับเพื่อนๆครับขอแนะนำครับนี่คุณแม่น้องนะฮะบอกเพื่อนๆเลยว่านี่คือโรงงานทุเรียนที่ใหญ่สุดในประเทศไทยจริงหรือไม่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ใช่เป็นโรงงานที่ใหญ่สุดในเรื่องการทำแช่แข็งกับแปรรูปเกี่ยวกับทุเรียนค่ะ
วันวันหนึ่งเนี่ยมีทุเรียนเข้าออกนี่ประมาณ
400-500 ตันก็ประมาณ 400,000 กิโลถึง 500,000 กิโลต่อวัน
แปลว่าประมาณวันละ 200,000 ลูกบอกเพื่อนๆเลยว่าทุเรียนเมืองไทยอ่ะอร่อยแต่คนไทยอาจจะไม่ชิมทุเรียนที่เราจะมาขอชิมวันนี้
ใช่ ใช่ค่ะปกติคนไทยจะนิยมทานทุเรียนสดจะไม่ค่อยได้ทานทุเรียนแช่แข็งเพราะคิดว่าทุเรียนแช่แข็งไม่อร่อยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะทุเรียนแช่แข็งอร่อยมาก ที่คนไทยทานกันก็คือเราเหลือแต่ที่เราทานเสร็จปุ๊บเราไปแช่ช่องฟิต
อ๋อ
อุณหภูมิเขาไม่ได้พออุณหภูมิไม่ได้ปุ๊บเวลาเราไปทานมันจะมีเหมือนเราทานน้ำแข็งแต่ถ้าเป็นทุเรียนแช่แข็งที่ผ่านจากโรงงานด้วยอุณหภูมิ-60คุณภาพมันจะไม่เหมือนกันมัน smooth เหมือนเราทานไอศครีมแล้วอร่อยมากค่ะ
ทุเรียนสดว่าอร่อยแล้วแต่ทุเรียนแช่แข็งคือเอาไปช็อกที่อุณหภูมิ
-60 องศาค่ะ
-60 องศา
แล้วเราเป็นโรงงานเดียวในประเทศไทยที่-60 องศา
ที่เขาเรียกว่าเป็นมูสอย่างนี้ป่ะ
ใช่เนื้อมันจะมันครีมมิ่งอะไรก็มัน smooth มากไม่มีน้ำแข็งมาแทรกค่ะ
ทุเรียนมันจะกลายเป็นเหมือนไอศครีม
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าอยากกินทำไงอ่ะ
เราส่งออกหมดเราไม่ค่อยได้ขายเมืองไทยเพราะว่าเมืองไทยยังไม่นิยมแล้วก็ปกติคนไทยได้ทานลบด้วย35
ครับ
40 เนื้อมันก็มีน้ำแข็งแทรกให้เรานึกอย่างนี้ค่ะเราทานปลาแซลมอนทำไมเวลาปลาแซลมอนละลายแล้วมันเหมือนปลาสดแต่เราเอาปลาหรือหมูไปแช่ในช่องฟิตแล้วเนื้อมันละลายแล้วยุ่ยหมดนั่นคือคำตอบว่าที่ต้องใช้อุณหภูมิลบขนาดนี้คือเซลล์ก็ยังไม่ตายเซลล์ก็ยังไม่แตกมันก็เลยอร่อย
ครับ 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 งั้นเดี๋ยวมาดูทุเรียนปกติที่นี่เป็นไงครับเดี๋ยวขอผ่าดูได้ไหมครับ
ได้
ชำนาญ
มือปอกค่ะมือปอกค่ะ
สายไหมผ่าเป็นเปล่า ปกติทุเรียนเขาขายกันโลละเท่าไหร่ข้างนอก
ก็อยู่ตั้งแต่150ช่วงที่ถูกนะคะช่วงแพงก็200กว่าขึ้นอยู่ก็เป็นเกรด
ฮะ
A หรือเกรด B
ครับผม
แต่ปกติคนไทยก็จะได้เบอร์ตกจากส่งออกหมดค่ะ
อ๋อก็โล
ทานเบอร์ล่างเบอร์ตกไซส์ตกเกรดนะคะ
ตกเกรดคือรูปไม่สวย
แบบนี้ค่ะใหญ่เกินเล็กเกินพูไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ข้างในอร่อยเหมือนกัน
ข้างในอร่อยเหมือนกันนะ
วันนี้ทุเรียนหนึ่งลูกซื้อไปผ่าเองต้องปอกยังไงครับพี่
วิธีการผ่าทุเรียนห่ามจะผ่าไม่เหมือนทุเรียนสุกถ้าทุเรียนสุกเขาจะมีร่องสีน้ำตาลจะเป็นร่องสีน้ำตาลเนี้ยต้องผ่าตามร่องแต่ถ้าเป็นทุเรียนห่ามซึ่งคนไทยไม่ทานทุเรียนสุกจะทานทุเรียนห่ามกันวิธีผ่าคือต้องผ่าตามออกมาเป็นพูแล้วค่อยกรีดเอาเนื้อออกมาพยายามหามีดที่มันแข็งแรงหน่อยมีดเล็กๆไม่ได้ค่ะเพราะมีดเล็กๆผ่าทุเรียนไม่เข้าค่ะ
ครับผม ครับ อ๋อ อันนี้กี่โลครับ
ลูกนี้ประมาณ4 โลกว่าค่ะคือสมัยก่อนจะไม่ค่อยมีทำทุเรียนแช่แข็งแต่นี้เบอร์ล่างเนี่ยก็จะถูกมากเพราะไม่มีตลาดที่จะรองรับแต่พอเรามาทำแช่แข็งปุ๊บเบอร์ล่างทั้งหมดเรามาทำแช่แข็งบ้านเราเองก็จะต้องไปบริโภคเบอร์บนที่เอาไปส่งออกมันก็เลยทำให้ทุเรียนราคาแพงเพราะว่าเบอร์ล่างไม่มีก็ต้องไปซื้อเบอร์แพงมาทานมันก็เลยทำให้ยอดส่งออกเรามากขึ้นเพราะว่าเกษตรกรได้ขายทั้งเบอร์ล่างและเบอร์บนยอดส่งออกตอนนี้เยอะขึ้นกว่าปกตินะคะปีที่แล้วยอดส่งออกน้อยกว่าปีนี้แต่อีก
ครับ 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 อ๋อ อ๋อ
3-4 ปีข้างหน้าค่ะทุเรียนไทยจะล้นตลาดเราเลยต้องมาขยายทำทุเรียนแปรรูปให้ได้มากที่สุด
อ๋อปีหนึ่งส่งออกกี่ตันนะครับแม่น้อง
ของเราเองเฉพาะเป็นลูกสดปีหลายล้านโลค่ะ
หลายล้านโลนะฮะ
อันนี้ต้องพูดก่อนนะคะอันนี้คือทุเรียนทวายคือทุเรียนที่ออกนอกฤดูกาลปกติถ้าทุเรียนที่ออกในฤดูกาลสีเขาจะสวยกว่านี้ค่ะทุเรียนใต้สีเขาจะอ่อนกว่าทุเรียนจันทร์เนี่ยความหวานก็จะน้อยกว่าทุเรียนจันทร์เพราะว่าทางภาคใต้ฝนตกตลอดข้อดีของทุเรียนแช่แข็งอย่างเวลาทานทุเรียนแช่แข็งจะไม่ร้อนในเพราะเขาเย็นค่ะ
ครับผม นี่มือผ่านะครับนี่มือชิมแห่ง RCA พระราม 9นะครับทุเรียนปกติต้องความหวานเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะ คือถ้าเราทำส่งออกต้อง27 บิตขึ้น
27 บิต
ทุเรียนคือถ้ายิ่งสุกเยอะก็ยิ่งความหวานขึ้นค่ะความหวานยิ่งขึ้นค่ะ
สายไหมชิมซิความหวานกี่บิต
อันนี้พี่ตีให้25 บิต
โอ้โห เป็นไงครับ
อร่อยใช่ไหมคะขอทุเรียนแช่แข็งค่ะ
อร่อยนะ นี่คือทุเรียนแช่แข็ง
แช่แข็งค่ะ
นี่คืออุณหภูมิ
-60 ค่ะ
-60 องศาหน้าตาก็เหมือนทุเรียนปกตินะฮะ
ใช่ค่ะเหมือนปกติค่ะแต่ความอร่อยไม่ปกติ
อ๋อ โอ้มันเย็นเนาะ
วิธีการผ่าแช่แข็งที่เร็วและง่ายคือเราเอาทุเรียนไปจุ่มในน้ำค่ะให้อุณหภูมิเขา
อ๋อ
drop ลงค่ะคุณก้องไม่ทานทุเรียนสามารถทานได้ค่ะคุณก็
อันนี้เย็นเจี๊ยบเลยนะครับนี่
ใช่ค่ะเป็นมันจะเหมือนทุเรียนสดเลยค่ะ
คือทุเรียนที่ออกจากตู้แช่อุณหภูมิ -60 องศา
ค่ะ ลองค่ะ
กินแล้วนะ มันเย็นเนาะ
เย็นค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
เหมือนไอติมเลยอะ
ใช่ค่ะแล้วมันอร่อยค่ะมัน smooth จริงนะคะ
นี่เกิดมาไม่เคยกินเลยอะ
มันอร่อยค่ะแล้วกลิ่นเขาจะไม่แรงค่ะ
มันเป็น มันกลิ่นมันไม่แรงมันหอม
แล้วก็เนียนนุ่มเหมือนไอศครีมเลยค่ะ
มันนุ่ม มัน มันเหมือนมูสอะ
ใช่ค่ะ
มันเหมือนไอติมเหมือนชีสเหมือนชีส
ยิ่งเป็นก้านยาวนะคะทานเหมือนทานชีสเลยค่ะอร่อยมากต้องลองค่ะ
อ๋อ ซื้อจากพี่ไปแล้วกลับบ้านไปทำไงอะ
ก็เอาแช่ช่องฟรีซไว้อย่างเดิมเวลาเราจะทานเราก็ค่อยผ่ามาทีละพู
แล้วเก็บได้กี่วันนะฮะ
2 ปีค่ะ
2 ปีลูกละกี่บาท
โลละ200 กว่าบาทเนี่ย
โลละ200 กว่าบาทอ๋อ
และที่ข้อดีนะคะเราไม่จำเป็นต้องเอาทุเรียนเกรดพรีเมียมมาทำเราช่วยเกษตรกรเบอร์ที่ตกเกรดแล้วอะไรแล้วเราเอามาทำแช่แข็งเพราะเนื้อเขาดีและขายได้ค่ะตอนนี้ตลาดต้องการมากเลยนะคะทางอเมริกาทางออสเตรเลียทางแคนาดาทางจีนมีออเดอร์เยอะมาก
ฮะ อ๋อ ครับ แม่น้องครับเหตุผลใดพวกเราถึงไม่เคยทานและไม่มีโอกาสได้กินทุเรียนแช่แข็ง-60แบบนี้ครับ
ค่ะ หนึ่งเพราะว่าบ้านเราก็คิดว่าเราอ่ะง่ายวิธีง่ายๆทุเรียนแช่แข็งไม่อร่อยเพราะเราทานเหลือจากในบ้านเราก็แช่ช่องฟิตมันไม่ได้คุณภาพแบบนี้ถ้าอยากทานต้องไปบอกกับห้างให้ห้างช่วยเกษตรกรซื้อทุเรียนแช่แข็งเราไปขาย
ครับ แล้วทำไมห้างเขาไม่ซื้อของแม่น้องไปขายอะ
แม่ไม่ขายให้เขาเพราะเขาไม่ซื้อเงินสดค่ะ
ไม่ซื้อเงินสดแปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
ทุกคนจะรู้อยู่แล้วเวลาส่งห้างเครดิต60 วันแต่เราทำส่งออกเราได้เงินสดเนี้ยเราก็เลือกที่จะส่งออกแล้วได้ราคามากกว่าเมืองไทย
อ๋อ เอาใครๆก็อยากของแลกเงินสดแบบแม่น้องทำไงอะ
ก็ต้องรวมกลุ่มกันค่ะและเดี๋ยวเรามีโปรเจกต์ที่บริษัท Queenfrozen จะมาช่วยเหลือเกษตรกรอีก3 ปีข้างหน้าเกษตรกรเตรียมรับมือได้เพราะทุกคนในประเทศไทยตอนนี้ปลูกแล้วค่ะทั่วประเทศทั่วทุกจังหวัดใช่แล้วยังไม่มีใครที่จะเตรียมรองรับปัญหาข้างหน้าแต่บริษัทเราเป็นบริษัทที่1มีตลาดอยู่ทั่วโลก 2เรานำเข้าและส่งออกเรามี
ปลูกทุเรียน ครับ
partner อยู่ทั่วโลกเราสามารถแลกสินค้ากันได้และอันนี้คือโปรเจกต์บริษัทเราจะมาช่วยเหลือเกษตรกรคือเอาเกษตรกรมารวมเป็นกลุ่มให้มีอำนาจต่อรองกับตลาดต่างประเทศ
ครับ อ๋อก็
แล้วเกษตรกรเราจะเป็นผู้เพาะขายด้วยตัวเองและส่งออกด้วยตัวเองเราจะทำแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมา
อ๋อ คนกลางจะมีบทบาทน้อยลงก็มาคุยกับแม่น้องซะ
ใช่ ให้รวมกันค่ะเราทำเพื่อเกษตรกรที่ยั่งยืนและสามารถโตไปได้อยากให้เกษตรกรไทยรวยเหมือนเกษตรกรญี่ปุ่นเกาหลีอเมริกาแต่เกษตรกรไทยไม่มีใครหรอกที่บอกว่าจะมาสอนให้เราส่งออกเองเพราะว่าการส่งออกต่างประเทศไม่ได้ง่ายถ้าเราไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้จากราคาที่คุณเคยได้สมมติว่าเบอร์ล่างโลละ60คุณจะได้ราคานั้นขึ้นไปอีก20
ครับ อ๋อ ครับ ครับ ส่ง
ถึง 40 บาทถึง50 บาทต่อกิโล
โอ้โห
นั่นคือข้อดีที่เกษตรกรจะได้รับอันนี้ทำมาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรไทย
และนี่นะฮะคือทุเรียนจริงๆแช่แข็งจริงๆและธุรกิจจริงๆที่อยู่ที่เมืองไทยของเรานะฮะและทุเรียนไทยพร้อมส่งนอกโดยปรึกษาแม่น้องได้นะฮะ
ใช่
ก็ต้องขอบคุณแม่น้องมากๆนะฮะที่โอกาสให้ได้ชิมทุเรียนที่ไม่เคยชิมมาก่อนขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณคุณก้องและทีมงานมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
นี่เล็บพี่น้องนี่ผ่าทุเรียนได้ป่าวะ ไหนขอดูเล็บหน่อยดูเล็บหน่อยดูเล็บหน่อย
เขาจะมีเหรอ
อะไรเนี่ย เป็นไงครับ ไม่เห็นได้กินอะไรเลย
แม่ไอ้ใส่ที่
เอาเหรอ